ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า วิญญาณในศาลเก่า ค่ำคืนวันศุกร์ เสียงจักจั่นร้องระงมท่ามกลางความมืดในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อ บ้านหนองหลวง วัยรุ่นสี่คน บอส มิน กรและเตย นัดกันที่ลานวัดเก่า หลังจากจบงานวันเกิดของบอส ได้ข่าวว่าศาลเก่าหลังวัดน่ะ ไม่มีใครกล้าเข้าไปตอนเที่ยงคืนเลยนะ กรอนพูดพร้อมหัวเราะ งั้นคืนนี้พวกเรามาพิสูจน์กันดีไหม ว่าเรื่องผีที่ว่ากันมันมีจริงหรือเปล่า บอสหัวเราะขึ้นทันที เอาดิ ของพวกนี้มันไม่มีจริงหรอก แต่เตยหน้าซีดเล็กน้อย ฉันว่าอย่าดีกว่าศาลนั้นเขาเคยใช้ตั้งศพพระที่มรณภาพนะ ทุกคนหัวเราะเยาะ จนท้ายที่สุด เธอก็ถูกลากไปด้วย เพราะไม่อยากถูกมองว่าขี้ขลาด ไฟฉายเพียงดวงเดียวส่องทางในความมืด เสียงใบไม้แห้งกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า ศาลไม้เก่าๆ ตั้งอยู่กลางป่าไผ่ มีธูปปักคาอยู่ในกระถาง แต่เหมือนเพิ่งดับไปไม่นาน กลิ่นธูปผสมกับกลิ่นอับของไม้ผุทำให้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ โอ้โห เก่าได้ใจเลย บอสพูดพลางหัวเราะ งั้นเราถ่ายคลิปกันไว้ด้วยนะ จะได้ลง TikTok ว่าพวกเราพิสูจน์ผีศาลเก่าแล้วไม่เจออะไรเลย กรอนหยิบมือถือขึ้นถ่าย พร้อมพูดท้าทาย ถ้ามีใครอยู่ที่นี่จริง ออกมาให้เห็นหน่อยสิ เสียงเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมพัดเบาๆผ่านต้นไผ่และเสียงธูปที่เหมือนจะติดขึ้นมาเองอีกครั้ง กลิ่นธูปมันแรงขึ้นไหม มินพูดพลางขยับถอยหลัง ไม่มีลม แต่ทำไมธูปถึงติดขึ้นเองได้ บอสหัวเราะแห้งๆ อาจจะเพราะไฟมันยังคูอยู่ แต่ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากในศาล เหมือนเสียงคนกระซิบเบาๆ กลับ ไป เตยร้องกรีดลั่น มือถือของกรตกลงพื้น จอขึ้นภาพเบลอๆ เหมือนมีเงาผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ด้านใน เงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น และไม่มีตาในเบ้าตาเลย ทุกคนแตกฮือวิ่งหนีออกมาโดยไม่หันกลับ แต่เมื่อมินหันไปดูครั้งสุดท้าย เธอเห็นบอสยังยืนอยู่หน้าอาคาร เหมือนคนโดนสะกด รุ่งเช้า ตำรวจและชาวบ้านออกตามหา เจอเพียงโทรศัพท์ของบอสตกอยู่ตรงหน้าศาล และคลิปสุดท้ายที่เขาถ่ายไว้ ในคลิปนั้นเห็นบอสหันกล้องเข้าหาศาล ไม่เห็นมีอะไรเลย ดูสิ เสียงกรอนพูดแทรก เออ แล้วเสียงเมื่อกี้มันคืออะไรล่ะ กล้องหมุนอีกครั้ง และในจังหวะสุดท้ายก่อนภาพจะดับลง เห็นเงาของผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ข้างหลังบอส แล้วกล้องก็ร่วงลงพื้นเหมือนมีมือบางอย่างคว้ามันไป 3 วันต่อมาบอสยังไม่กลับบ้าน แต่ในกลุ่มไลน์ของเขากลับมีข้อความใหม่ส่งมาจากเบอร์ของบอส คืนนี้ใครจะมาท้าทายอีกไหม ทุกคนตกใจ เพราะตำรวจเพิ่งยืนยันว่ายังหาตัวบอสไม่เจอ มินลองโทรกลับไป ได้ยินเพียงเสียงแทรกซ่ากับเสียงกระซิบเบาๆ อย่าลบหลู่ศาลของข้า จากนั้นสายก็ขาดไป และเบอร์นั้นไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย ผ่านไปหลายเดือนศาลเก่าหลังนั้นถูกปิดตาย แต่คนในหมู่บ้านยังคงได้ยินเสียงหัวเราะ และเสียงฝีเท้าเดินวนรอบศาลตอนเที่ยงคืน ชาวบ้านบางคนบอกว่า เห็นชายหนุ่มในเสื้อสีเทา ยืนอยู่หน้าศาลพร้อมมือถือในมือ เหมือนกำลังรอใครจะมาท้าทายอีกครั้ง เสียงกระซิบซ้ำเบาๆ คืนนี้ กล้าไหม จากนั้นเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่าน ขอบคุณที่รับฟัง เสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ